การโอนเข้าเงินเงินปันผลค่ะนะยกตัวอย่างเช่นบำรุงราษฎร์เขาจะโอนเงินปันผลให้กับนักลงทุนนะคะในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถ้าคุณซื้อบำรุงราษฎร์ไว้ หนึ่งร้อย หุ้น คุณก็จะได้รับปันผล สอง บาทต่อหุ้นควรจะได้ สองร้อย บาทไหมคะ แต่คุณก็จะโดนสรรพากรเด็ดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะ คุณก็โดนเด็ดไป ยี่สิบ บาท ในที่นี้นะคะ ก็คือได้รับเงินปันผลโอนเข้ามา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าคุณใช้แอปพลิเคชันดามเนาะ มันจะถูกโอนนะคะ เข้าดามเซฟนะคะ ปันผลหลังหักภาษีหักณที่จ่ายเรียบร้อยแล้ว เท่านี้แหละนะ ง่ายจะตายนะ นอนกินนะ ตีสองตีสามเงินโอนมาแล้วเนาะ ถ้าคุณมีล้านหุ้นนะคะ คุณก็ได้เงินเท่าไหร่ สอง บาทต่อหุ้นก็เป็น สอง ล้านหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือล้านแปดจริงไหมเสือนอนกินของแท้ก็คือวิธีการซื้อหุ้นนะคะ เพื่อที่จะรอรับเงินปันผลนะคะ ที่เขาจะโอนมาในบัญชีของเรา พอเขาโอนมาเสร็จปุ๊บนะ จริงๆแล้วมันส่งมาให้ก่อนอีกนะคะ ไม่ว่าจะส่งทางอีเมล หรือว่าส่งไปที่ที่อยู่ที่คุณได้ลงทะเบียนไว้ หนังสือรับรองนะคะ การหักภาษีณที่จ่ายนะคะ หรือเราเรียกกันว่าใบ ห้าสิบ ทวินะคะ แต่ถ้าไม่ได้อีกให้นักลงทุนเนี่ยนะคะ เข้าไปนะที่เว็บไซต์ของ ที เอส ดี ไป search Google เอา ที เอส ดี Portal เป็นเว็บไซต์ของศูนย์รับฝากหลักทรัพย์สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยสมัครฟรีนะไม่เสียตังค์เพื่อที่จะไปตามหาใบ ห้าสิบ ทวิใบเมื่อกี้แหละนะคะเข้ามาหน้าแรกโชว์หลาอยู่ตรงนี้นะไอคอนแรกเลยนะคะรับรองการหักณที่จ่ายนะเห็นไหมเราก็เลือกอ่าสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะหน้านี้เลือกปีภาษีกดค้นหานะคะ มันก็จะขึ้นรายชื่อเลยเนาะหลักทรัพย์ที่นักลงทุนเนี่ยซื้อไว้แล้วก็ได้รับเงินปันผลแล้วก็ติ๊กติ๊กแล้วก็ดาวน์โหลดมานะคะนะโหลดโหลดทีละใบก็ได้หรือโหลดทั้งหมดก็ได้นะคะ นักลงทุนก็จะได้รับอะไรนะได้รับหนังสือรับรองการหักนะที่จ่ายนะเรียบร้อยแล้วนะเห็นปะง่ายจะตายนะโคตรง่ายเลยนะคะนะโอเคนะอยากได้อะไรก็อยู่ในนี้แหละนักลงทุนก็ save ไฟล์เก็บไว้นะคะหรือว่าปริ้นเก็บก็ได้แปะฝาบ้านก็ได้แล้วแต่ว่าเราได้รับจากหุ้นตัวไหนนะได้รับในอัตราเท่าไหร่มีเครดิตภาษีนะจริงๆตรงนี้มันจะโชว์เครดิตภาษีด้วยนะคะนะเราก็สามารถที่จะไปคำนวณคำนวณภาษีภาษีเพื่อขอคืนเนาะหรือให้มันเป็น Final Tax ก็ได้อ่านะเก็บใบนี้เอาไว้ค่ะนะในปีภาษีต่อไปนักลงทุนก็เก็บข้อมูลเหล่านี้นะคะไปเข้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรนะไปเข้า e-filing จริงๆมันสั่งส่งได้นะมันสั่งให้เอาข้อมูลของ ที เอส ดี นะคะส่งไปให้สรรพากรได้เนาะแต่ครูส่งมาสองปีแล้วสรรพากรก็เรียกใบจริงนะขอดูแนบเอกสารทุกทีเลยครูก็ต้องไปโหลดทุกทีแล้วก็ส่งให้สรรพากรเนาะคุณก็มาเข้าเว็บไซต์ของสรรพากรเนาะเพื่อที่จะทำการยื่นภาษีนะคะเพื่อที่จะขอคืนเครดิตเงินปันผลนะหรือหักหน้าที่จ่ายของเงินปันผลนะคะในปีภาษีต่อไปนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของการซื้อนะคะหุ้นนะคะเพื่อที่จะได้รับเงินปันผล